สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม ทางส่องป้าเมาสบายดียามเช้า มาโม่บุญพี่น้องย่างมาโม่บุญอยู่น้ำพอเลิศ พอเลิศสิไปทำบุญอยู่บ้านนาบ่อมื้อนี้เป็น บุญบุญ บุญคารวะ คารวะสมบัติสมมา ขอพร อัน พระธาตุ พระธาตุอัน พระราชครูคำแดงดวงมณีวงศ์อยู่บ้านนาบ่อเนาะ โอ้ยอยากไป พี่น้องเอ้ยอยากไปแต่ว่างานหลายโพดป้าเมากะมีแต่ เคิกเนาะผัดคนเดียว ก็เลยไปฝาก ฝากโม่ส่วนหลายคนก็ฝากแหละนะเกี่ยวกับสบายดีลูก สบายดี ห้ามสิไปโรงเรียนบ่ ไปโอ้ท่า
เออเออเอาเลย
ท่าอีหลาอีหลาฮะก็ตื่นดิลูก
อืม
สบายดี เอาสบายดีก่อนยังเศร้าอยู่ลูก อีหลาคือสีซึมๆกินไว้ลูกไอ้เบิ้ลท่า
น่าขนากินกะกินในใจสัก
มันซึม เป็นประสาท
เอ อนั่นน้อง สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องเด้ออาหารเช้าวันนี้
กินน้อยๆสัก
ผัด ผักกุ้ง ผัดผักใส่กุ้ง
ผัดกุ้งใส่บวบ
เออนี่
โอ้เบิ่งมาเบิ่งอาหารคือน่ากินแท้ โอ้สาวแพงเป็นแม่บ้านที่น่ารักทำกับข้าวให้สามีให้ลูกตรงเวลา คันคันสามีบ่ป่วยก็เลยสิบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะ จนบ่ายจึงได้กินข้าวเช้าเป็นอะไรบาทนี่
เรากินเองได้
เป็นอะไร ผลงานที่ไม่ใส่ใจสามีน่ะมิแต่ให้ทำกับข้าวเองเป็นยังไง
สบายดีพี่น้อง หนามาแล้วล่ะข้าว
เธอเป็นยังไงรู้สึกหรือยัง
เหรอตะกี้ครับ
รู้สึกหรือยังคะ
ตะกี้กะเหตุผักครัวบอกกินเอง
ตามมีตามเกิด
นี่ได้เฮ้ยนี่ใส่อันนี้
ไม่ได้พิเศษแบบนี้เนาะ
งานเห็นว่าบ่ได้พิเศษแบบนี้นะ
ฉันเป็นโหลดเธอเธอไม่กินเอง เฮ้ยนะ
ปกติข้าวเช้าเคยเฒ่านะเที่ยงบ่ายห้วย นี่แต่โรคไข้มาเขาที่บ้าน
อันเมียเห็ดนะเมียเห็ดนะบอกกินอยากกินเองอยากกินเอง
งั้นนั่นบ่
เออตอนเพิ่นอันนั้นนะ
มันบ่ถึงคืน
มันบ่ถึงกึนโอ้
แบบนี้แค่นี้
น้องบอส บอสเอ้ย
ว่าเพิ่นเฮ็ดอาหารไทยนะโอเคอยู่แซ่บ
เออเพิ่นเฮ็ดอาหารไทยน่ะแซ่บอยู่
อาหารอีสานน่ะ
สบายดี
พวกนั้น
ไปโรงเรียนอยู่ลูกมื้อนี่ ไปมันจักโมงแล้วเนี่ยเพิ่งเจ็ดโมงกว่าๆเร่ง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  โรงเรียนก็ใกล้ๆดอกพี่น้องอยู่คุ้มบ้านแม่เขียวเสวย อีหลากะ โรงเรียนอีหลานี่โรงเรียนน้องเบิ้ลนะลูกมีผู้ใหญ่ซื้อน้ำให้กิน ป้าบ่ท่าน พาอัน เอฟ ซี ไปเบิ่งหักเคยไปและล่ะโรงเรียนบ้านนาโมงหม่องสาวแพงไปอัน อนามัยนะพี่น้องไปอันทำความสะอาดนั่นแหละ ใส่อีละใส่ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยลูกซื้อน้ำให้อีหละพร้อมกับหมู่นักเรียน
ขอบคุณเด้อ
เออ
ป้าลุงเหรอ
อ่ะป้าป้าเอิงป้าเอิงอยู่มุกดาหารซื้อลูก
ขอบคุณเด้อป้าเอิง
ขอบคุณเด้อป้าเอิญ
สี่สิบกระตุกพุ่นน่ะ
นั่น
อ่ะเอาขอบคุณป้าเอิง
ทุจ้า
ทุจ้า ทุจ้า
รู้เหรอแม่
ทุจ้าลูก อุ้ย
เงี้ยตาเปล่า
ทุจ้า โอ้ยคือเป็นสัตว์หลานข่อย อ่าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก งงเธองง
ไหน
<laughs> ซื้อน้ำให้โรงเรียนอีหลาโรงเรียนประถม โรงเรียนประถมบ้านน้ำมงมีสามห้อง สามหรือสี่ลูก มีอนุบาลแล้วก็ปหนึ่งบ่แม่นบ่ แล้วก็ปสองปสาม รวมกันนะ โรงเรียนบ้านน้ำมงอยู่ในอนานาพี่น้องในหนาหนาอัน ตรงกันขวามกับเทียงน้องกฐินหั่นเด้เนาะโรงเรียน เพิ่น
คอยสิพาอาบน้ำมาเด้อบัดนี้เด้อ
อันป้าเมาก็ผ่านไปอยู่ป้าเมาถ่ายเวลาป้าเมาเมื่อหน้า พอดีอันอยู่ทางแหวเขาหน้าป้าเมานั่นแหละโรงเรียนน่ะ
ทางที่ประสาท
แม่น
ตรงข้ามกัน
<laughs> โรงเรียนประถมน่ะอยู่
ข้างทางเนาะ
แม่นมันกับบ่ได้เป็นตาย้านดอกพี่น้อง บ่ได้เป็นตาย้านเพราะว่าอยู่คนละอยู่คนละฝั่งกับหน้าอันน้องกฐินน้องดีแท็ก
โอ้ป้าเมาน่ะบ่ได้ไปภาษาน่ะบ่
โอ้ยผู้ขาย่อมผู้ขาโม่เอา
เออ
อันไม้ตัดมานะลุงที่ตัดให้นะจนแห้ง แช่น้ำไว้หรือเสียได้ไม้ป้องบักยาวๆเอ้ยสิไว้เฮ็ดต่อกะเด้ เมื่อคืนนี้มานั่งจักจนดึก
น้ำมันก็แล้ว
หยะแห้งคือกัน
เอาแช่น้ำนั่งเอาแช่น้ำใส่ถังนั่น
แห้งกันคือเก่ามันแห้งเลย
เมื่อคืนนี่เบิ้งว่า
เปลืองนะ
กัดแขวใส่จนว่าง่วงนอนจนว่าฝืน ไม่ได้สี่ ได้สี่หมัดได้สี่กำแน่ว่า
ไปไปไหม
จักสามป่องจักโอ้ยคันแม่นเอามาใหม่ๆนี่แห่งสิจักม่วน
เฮ็ดมันไม่กล้ามันตัวเป็นนั่นนะ
อันนี้มันอยากแห้งเลย บาดนี้มันสิแห้งป้าเบิดสิอดเอาสิจักตอกซะก่อน งานป้าเมานะมีจักตอก
ยางบ่มี
ยางหมดแล้ว
แล้วก็มีอัน ยิบผ้ายิบผ้ายังค้างไว้อยู่บ่ทันแล้วนี่ แล้วก็มีเหล้าบ่ทันเมียนบ่ทันยาเหล้าสับบ่ทันยาเหล้าเหล้าก็หัวกึ่งปึงกิ่งปิง
เล่น
บ่เห็นอยู่เกี่ยวเอื้อยอยู่เหล้า
เกี่ยว
อืม
จากแล้วบริษัทเกตบนนี้เสือคือว่าบ่เห็นเกี่ยวเกิวนะ
เอื้อยไปปลาเกี่ยวใส่เนาะ มันสิได้ถอยเกี่ยวใหม่แล้วคะแนวนี้
ถอยกับบ่ไปตาคันบ่ไปถือเพิ่ม
นั่นแหละถอยกับใจมันบ่เยอะสิไปยืมของไอ้เพียงคันซะ เกี่ยวข้าวของไอ้เพียงน่ะคม
เกี่ยวก่อนดิ
เกี่ยวโค้งบ่
โค้งแล้ว
เออคักคะแนนนั่นน่ะ
อ้าว
ไอ้กับใส่
ก็มื้อนี้ กลับใส่กับมื้อนี้ก็ไปซอยคนเขาแม่แม่นติ
เอาเอิ้นเอิ้นเอิ้นป้าลุงกินข้าวได้ลูก
มาลูกกินเขาเด้อ
เอากินไว้ไว้น้องเบิ้นถานะหิบกินลูกอีหล่าหักตื่นสายเขาโรงเรียนตอนตื่นแต่เช้าไหมลูก
โอ้ย
เกี่ยวน้อยมันก็เกี่ยวได้อยู่
หิบกิน
โอ้ไหน
น่ะหิบข้าวกินเอื้อยบ่ทันวีผมให้ซ้ำ ต้องเอื้อยบูมอีกแล้วเวียกเอื้อยบูมเบิด น้องบอสก็เอื้อยบูมอีหล่าก็เอื้อยบูม ฮัดหวีผมเด้อลูกเด้อ แบบเอื้อยน้องบูมก็จนอีหยังจนเขาเฮียนปหายังหวีผมบ่เป็น
จ้องอีหล่าไปใส่บอก
เนี่ย
แม่ใหญ่ทุ่มแล้วเราเห็ดหมัดแน่นๆแล้วก็ทักเปียให้มันจึงกุ้มเหิงเราอ่ะ
ทางโต
เด้อีหล่าสุด
น่ะ ชวนกินข้าวไม่กินหาแดดโอวัลติน
เจ้าไหนเจ้าไหนก็ถ่ายยากอีก
เอาไปให้แม่ผู้ถ่ายยากได้กินโอวัลตินนะ
เจ้าไหนก็หาย
มันบอกกันกินสุกนะบอกบันไดว่างหันนะมันกินดิบ
อืมอุ้ย
กินดิบดิบ
อย่าไปเห็ดนั่นนั่นแม่ลูก เท่าบอส
เดี๋ยวแม่ส่งให้เดี๋ยวแม่ส่งให้
เอฟซีส้มอีลาเมื่อหน้าน้ำป่าวานนี่ลูกสาวแพงน่ารัก
อืมมันมานอนขาเอื้อน
ลูกสาวแพงน่ารัก
มาหน่อยนะ
เบิ้ลจ้องเจ้าคือบ่เอาลูก
โอ้ยมันตัวหนูอย่างเยือ
ฮะ เบิ้ลคือบ่เอาจ้อง
ใช้อีละอีละใช้ขอบคุณนะแม่ขอบคุณ เอฟ ซี นะแม่เพิ่นชมอีละ
โอ้โห
เพิ่นย่องอีละอีละน่าหัก ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณด้วย
เขาเต็มปาก <laughs> เขาเต็มปากอีหล่า ลูกสาวแพงมีสามคนเด้อท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นที่เขามาเบิ่งใหม่ เพิ่นยังบ่ฮู้บางคนกันเนาะ
ป่าเช็คแล้ว
ลูกชายหลาอันนี้ลูกชายหลา นี่ลูกชายหลานี่ นี่ กอไก่ซะลูก
ไก่กู้กู้กู้ไก่กู้กู้
เออ
ลองเวอร์ชันใหม่ดิ
โอ้กุ๊กกุ๊กไก่
กอไก่ก็มีหลายเวอร์ชันในภาษาไทย
โอ้แนวน่ะบ่
มันละสนุกสนานในเวลาร้อง
ก็เอ้ยก็ไก่หะนะป้าหมักลูกเอาดู
ของเจ้าก็มีอยู่
ดัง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 
กูไก่กู้กู้กู้ไก่ใหญ่
โอ้ยก็เอ้ยก็ไก่ข้อไข่เนี่ยเล่าหะนะป้าอยากฟังนะ
แต่ฮาตุ กูกู
โอ้ย
ยาตุ กู
โอ้ย
โอ้เอ้ยกอไก่นั่น
เอาไหมไหม
เอาใหม่ดัง
ก็เอ้ยก็ไก่ก็ไข่ในเล้า
เยากลัว
ๆโอ้
ของยาว
บ่ได้เรื่องคะแนน
บ่อยากว่าเอาเลย
กลัวยา
ขอควายไถนา
บ่มีนะ
ขอคนกึ่งขัง คอละคังข้างฝา
ปา
เปลี่ยนเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่
งูใจเจอจ้าอาจารย์ใจจี
งองูใจกล้า โอ้
อาตีดีจัง
โอ้ยก็ฉิงตีดัง
อา อาตังนี่น
อุ้ยเก่ง
อาโตยา
โอ้เก่ง โซโซลามดี
อากาศกูกัน
ก็เชิญคือกัน
โอ
อายิงอยู่นะ
้
โซฟา
อีหยังก็
อาเจีย
โดนยิงโดนยา
โซฟาเนี่ยมันเว้าบ่ถูก
กูหัน
อืม
ตาจานโดโล
เข้ามาลอง
โอ้ นางบอสเก
ตอนมันโทร่
ง
ตาเจ้า
อืม
พระเจ้ายังยัง
เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้ม สำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอบอุ่นครอบครัว เคยเฒ่าคือสิหายป่วยไว้อยู่ดอกเนาะได้กำลังใจดีหะเนาะ
ค่อยแน่เหรอครับ
ใครแน่ละบ่ อืม
เจ้า เจ้าเดียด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 
ตะกี้น่ะเดียดเดียดเดียด อยู่ในใส่เดียดเดียดนะ
นั่นก็นี่แล้วนี่
อยู่ในสวงนะไปป้าบป้าบบ่
อืม เออ
เจ็บบาปาเป็นบาด
อืมมันหักบ่รุนแรงนะ
อืม ห้องมันยังบ่แห้ง
แต่ตอนนี้ เครื่องกะ นิดๆหน่อยๆตะกี้นะเครื่องแห้ง
อืม
นอนกันจะบ่รับนะเที่ยวลุกเที่ยวตื่น
แบบเจ็บนะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเลย
อืม
นอนหลับสบายแล้ว
อืม สองคืนแหละ
อืม
รับบูเมื่อแล้ว ปกติหน่อย
พอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อ
สบายด
ขอบขอบพระคุณ
ี
เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้ม ขอบพระคุณ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามตลอดมาแล้วก็ เอฟ ซี ผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วป้าเมา เองก็ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ขออวยใส่ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้มั่งมีสีสุขปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สุขสมหวังทุกประการเด้อสำบายดี